ที่เก็บของคือจุได้เยอะมากลงไปนอนยังได้ เหลือที่เหลือๆแล้วคือถ้าเราแบบอย่างที่บอกนะล่างพื้นก็ยังได้เนี่ยบางทีอย่างเงี้ยเฮ้ยจอดีอ่ะจอชอบนะคะ ถ้าหายไปแสดงว่าตั้งแต่อาจจะแฮปไปแล้วนะคะ
รถยนต์มือสองในนามของ Nissan Intelligent Choice by Emperor ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชมว่ารถมือสองของนิสสันในวันนี้เนี่ยแคมเปญเป็นอย่างไร คุณภาพเป็นอย่างไร มีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มีรถอะไรที่ลดราคาพิเศษบ้าง แต่บอกได้เลยครับว่าบางคันไม่มีเงินดาวน์และผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับตกแต่งที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูรถที่ประหยัดน้ำมัน เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงเหลือเกิน แพงมากแพงแบบโอ้โห หัวจะปวดนะคะ เราก็เลยพาทุกคนนะคะ ไปดูรถอีโคคาร์ที่ทั้งคุ้มค่าและประหยัดน้ำมันผ่อนถูกราคาเบาๆ อย่างเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ เจ้า NISSAN ALMERA คันนี้ก็เป็น NISSAN ALMERA 1.2 E SPORTECH ปี 2016 นะคะ Sportech ดูยังไงนี่เลย หน้าต่างเขาก็จะมีไฟตรงนี้มาให้นะคะ ให้ดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นคือ มองว่ารุ่น Sportech เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก เพราะบางทีเราซื้อตัว E อะไรเงี้ยเราจะดูแบบว่าดูรู้เลยว่าเอ้ยเป็นรุ่นที่แบบดูล่างๆอะไรเงี้ยเนาะแบบไม่ใช่ตัวท็อปนะ แต่คือความว่า Sportech เนี่ยต่อให้คุณซื้อตัว E มานะคะ น้องก็จะมีความมีไฟตรงนี้มันทำให้เราดูรู้สึกว่าเอ้ยรถเราแบบแอบตัวท็อปนะอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือเป็นจุดขายของ Sportech นะคะ รุ่น Almera Sportech เนาะคือชอบตรงที่เขามีตรงนี้มาให้นะคะ ก็คือตัวถ้าเป็นตัว E ก็ยังดูดีอยู่ภาพลักษณ์ภายนอกนี่คือผ่านนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยจะเคยผ่านการชนหนักอะไรมาหรือเปล่า คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของ ด้านหน้ากันดีกว่านะคะนี่เปิดห้องเครื่องมาเลย น้องก็มีความดูเผินๆเนี่ยน้องก็มีความไปตามสภาพนิดนึงนะคะ ปี 2016 แต่ก็ไม่ได้เยินขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาเช็คแก้มข้างกันก่อนนะ แก้มข้างนะคะน็อตข้างในตรงนี้ก็ยังไม่เคยผ่านการไขใด ๆ ทั้งสิ้น นะคะ ตรงนี้แอบมีสีถลอกเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่ของรอยการไขนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เคยผ่านการไขเนาะ อ่ะคานก็ยังสภาพเดิมๆมีสติกเกอร์ยังอยู่นะคะแล้วรอยไขตรงนี้ ก็ยังอยู่ดีอยู่เดิมนะคะ ยังไม่โดนการไขใดทั้งสิ้นอ่ะใดๆแล้วก็ตามสภาพนะคะ แต่ก็ไม่เคยผ่านการไขมาเนาะอ่ะตรงฝากระโปรงกันบ้างดีกว่า ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็ดูเดิมๆ เพราะว่ามันเป็นแบบสีไล่กันนะคะ แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์มก สติกเกอร์จากโรงงานนะคะรูเม็ดอาร์นี่คือใสสะอาดมาก แล้วก็ตาตั้มจากนิสสันก็ยังมีอยู่นะคะรูเม็ดอาร์นี่คือลูบไปก็ไม่ได้ติดขัดนะคะ เสียวบาดมือมาก นะคะ ก็ไม่มีสีกลางลองเอาเล็บจิกนะคะ น้องก็ยังเป็นรอยเล็บนะคะ ถ้าเกิดมาดูรถดูเป็นรอยเล็บเต็มเลยอ๋อตรงแต่จิกนะคะ ก็คือเป็นรอยเล็บตามมือเราเลยนะ อ่ะแต่แล้วนะคะ ก็น้องก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวถังเนี่ยเราก็ดูก่อนว่านี่เลยมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ถอยปุ๊บน้องก็ร้องติ๊ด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 เลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ที่เก็บของคือจุได้เยอะมากลงไปนอนยังได้คือแบบเอื้อมมือคือไปแบบโอ้โห ยังไม่สุดนะ แล้วก็เดี๋ยวเรายกแผงตรงนี้ดูก่อนนะคะ จากที่สำรวจคร่าวๆนะ ขออนุญาตดึงนิดนึง นี่ยางอะไหล่ก็มีมาให้นะคะ แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังมีมาให้อยู่ตัวถัง ก็คือการพ่นสีเนี่ยก็ยังเป็นการแบบพ่นที่เป็นแบบว่า เหมือนพ่นมาจากโรงงานก็คือเป็นการไล่สีไม่ได้แบบโอ้โหสีเดียวกันหมดนะคะ แล้วก็แถบยาแนวนะคะ หรือแถบ ซิลิโคนเนี่ยก็คนละสีกับตัวถังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออ่ะแถบก็ คนละสีกับตัวถังนะคะนี่ก็คือมั่นใจได้ว่าไม่เคยผ่านการชนท้ายมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เรามาด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้เนี่ยเห็นข้างนอกเนี่ยไม่มีอะไรแต่ข้างในเนี่ยก็แอบจัดเต็มมาอยู่นะโอเคไม่รู้จะเริ่มพูดถึงอะไรก่อน เอาแบบที่เราพูดประจำประจำก่อนแล้วกันนะคะ ขอเริ่มที่แบบโหมด standard ของรถคันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจไขแล้วก็มีรีโมทด้วยคือเราก็ไขปกติเนาะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบเดิมๆนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะจ๊ะนอกจากนี้ก็central lock อะไรคือมันปกติมีมาให้อยู่แล้วนะจ๊ะแล้วก็ ในส่วนที่เขาอะแต่งเติมขึ้นมา ซึ่งมองว่ามันดีนะเมื่อกี้ลองกดเล่นดูนะคะ หน้าจอมีความใหญ่แล้วก็มีความเสถียรคือไปตามมือมากลองกดเนี่ยคือ ไม่ได้หนืดไม่ได้หน่วงคือถือว่าแบบเอ้ยมันใช้งานได้ดีนะคะ ก็กดเนี่ยก็คือแบบทุกทีเมื่อก่อนจอที่เขาจะติดตั้งเองเนี่ยคือมันจะมีความแบบหน่วงๆอ่ะความแบบจีนแดงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้คือเฮ้ยเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้ของแต่งที่มันเสถียรมันก็มีอยู่นะอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยเออเพิ่งเคยเจอ เพราะว่าส่วนใหญ่มาก็จะเดิมๆเนาะอันนี้ก็คือมีจอแถมมาก็มองว่าเขาเสถียรในระดับหนึ่งในระดับที่ดีเลยนะคะ ก็น่ารักนะคะโหมดที่เขามีมาให้ก็คือโหมดนำทางนะคะอันนี้ไม่รู้จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะเฮ้ยจอดีอ่ะจอชอบนะคะ ถ้าหายไปแสดงว่าตั้งแต่อาจจะแฮปไปแล้วนะคะก็ต่อ Google Map ได้นะจ๊ะเราก็เข้าโอเค ก็มีบลูทูธต่อโทรศัพท์นะคะ เพลงก็อาจจะเชื่อมต่อกับ USB ที่อยู่ทางนี้นะคะ ก็อันนี้เสียบได้ทั้ง USB แล้วก็ AUX แล้วก็วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนี่ เดี๋ยวขออนุญาตสาธิต ชอบตรงนี้คือวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แต่เบรกแรงจัดๆเนี่ยก็ ยังมีที่กั้นอยู่นะ แต่ถ้าแบะแรงมากจนกระเด็นออกมานี่ก็ไม่รู้แล้วนะคะ นี่คือถ้าเลื่อนปกติเนี่ยคือล็อกอยู่ นะคะอ่ะแล้วก็มีวิทยุมาให้ นอกจากนี้ค่ะแอร์ก็ยังเป็นแอร์หมุนสไตล์เดิมๆของนิสสันเกียร์ก็ปกติไม่มีอะไร นอกจากนี้ค่ะความคุ้มค่าคือ เขาเปลี่ยนเบาะมาให้ทุกที Almera พวกเนี้ยเขาก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้า แต่เนี่ยคือเขาทำเบาะหนังมาให้แล้ว คือเบาะหนังเนี่ยก็คือทำมาอย่างดีเลยนะทุกคนก็คือเนี่ยเป็นเย็บด้ายแดงคือน้องมีความแน่นไม่ได้แบบเบาะปลอมดูย้วยๆที่ว่าแบบไปทำเบาะมาแล้วทำแบบทรงไม่ดีเขาเก็บทรงไม่ค่อยอยู่คือเนี่ยคือแบบได้ทรงดูดีมากนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนเบาะหนังกันแล้วนี่ก็เป็นความคุ้มค่าของเจ้ารถคันนี้นะคะ ดูดีนอกจากนี้เขามีการติดตั้งลำโพงเพิ่มเมื่อกี้เปิดเพลงคือเสียงแบบอุ้ยแอบดีนะเสียงโอเคมากนะคะ ก็ใดๆแล้วในรถก็ยังถึงจะแต่งมาแต่ก็มีความสะอาดหลังคานะคะ ลูกค้าเดิมไม่ได้เจิมนะคะ ดูแต่งรถแต่ก็ไม่ได้แบบเจิมรถมานะคะ หลังคาสะอาดมาก อยู่ในสภาพที่ดีนะคะรวมๆคือดีแล้วก็ของแต่งก็คือคุ้มเดี๋ยวเรานะคะ ไปลองนั่งด้านหลังกันไปดีกว่า เพราะว่าจุดขายของ Almera นะบอกเลยว่าจุดขายของมันเนี่ยมันคือที่นั่งด้านหลังที่มันกว้างขวางนั่งสบาย นั่งเบาะก็ได้ลงไปนั่งพื้นก็ยังได้นะคะเพราะมันกว้างมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ามันกว้างขวางนั่งสบายมากเนี่ยนอนให้ดูนั่งอาจจะบอกให้นั่งให้ดูนะคะ ก็คือนี่เลยโอ้โห เหลือที่เหลือๆแล้วคือถ้าเราแบบอย่างที่บอกนะนั่งพื้นก็ยังได้เนี่ยบางทีอย่างเงี้ยคือมันยังเหลือที่อะทุกคนคือมันกว้างมาก อันนี้เป็นแบบจุดขายของ Almera เป็นแบบความคุ้มของ Eco Car ที่แบบเฮ้ยทำไมเราต้องคันเล็กนะคะเขาก็เลยจัดแบบไซส์ใหญ่มาให้ แต่ก็ยังคงความประหยัดอยู่แล้วคันนี้ก็อย่างที่บอกนะ เป็นเบาะหนังมานี่เขาก็คือเนี่ยเย็บเข้ารูปมากด้ายแดงสวยงามแล้วก็ ที่วางแขนแบบนี้ที่วางแก้วน้ำก็ยังมีอยู่ คือเรียกได้ว่า คือแต่งมาแทบไม่ต้องแต่งต่อเลยนะคะ และลำโพงบอกเลยรอบคันมีหน้าเสียงดีมาก ถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาทดลองนั่งกันได้นะคะใดๆคือคุ้มมากชอบตรงเขาทำเบาะหนังมาให้เราแล้วเนี่ยแหละแล้วจอเนี่ยก็คือ โอ้โหไม่ต้องซื้อเพิ่มคือดีมากเสถียรมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ และรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 277,000 บาทเท่านั้นถูกมากไปถึง 300,000 นะคะ ผ่อนเบาๆ สบายๆเลยทีเดียว เรามาเข้าสู่ช่วงโปรโมชั่นกันดีกว่านะคะ ช่วงโปรโมชั่นของเรานะ บอกเลยว่าซื้อรถกับเราเนี่ยแถมฟรี Roadside Assistance บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง รถเสียรถพังที่ไหนนะคะ ก็มีรถสไลด์รถลากเนี่ยไปรับรถคุณถึงที่ อันนี้เป็นบริการจากทางนิสสันเลยนะ ก็คือเป็นรถลากรถสไลด์ที่เขาดีลเอาไว้กับของทางนิสสันเนาะก็คือ 20 กิโลเมตรแรกเนี่ยที่ลากไปหรือยกไปเนี่ยก็จะฟรีนะคะทุกคน แต่ถ้าเกินเนี้ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็เป็นการประหยัดไปได้ตั้งเยอะแบบบางทีตื่นเช้ามาแบตไม่ได้จ้ำเอ้ยแบบแบตหมดอะไรเงี้ยนะคะ ก็เขาจะมีการขับรถมาเพื่อให้เราเนี่ยมาจ้ำแบตให้เรานะคะ เพราะบางที ข้างบ้านเราอาจจะไม่ได้ใช้รถใหญ่ที่จะสามารถจัมแบตให้เราได้ หรือเราไม่ได้มีเครื่องจัมแบตนะคะ อันนี้ทางนี้เขาก็จะดูแลเราอีกทีก็เป็นบริการดีๆ ที่เราแถมให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบริการ Home Delivery นะคะ ส่งรถถึงบ้านคุณ อันนี้ต้องขอเกริ่นก่อนว่าโชว์รูมของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะดูรถผ่าน Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้ หรือจะผ่านไลน์ลูกค้าวิดีโอคอลกับเราคุยกันถูกจงถูกใจนะคะ เราก็จะส่งไฟแนนซ์เนี่ยไปจด ไปทำเอกสารไป ทำเรื่องกันเนี่ยถึงบ้านคุณเลยต่อให้คุณอยู่จังหวัดใด ๆ ก็แล้วแต่ทั่วประเทศไทย เราไปหมดถึงเวลาถูกใจไฟแนนซ์ผ่านนะคะ เราก็จะส่งรถเนี่ยถึงบ้านคุณเลย อันนี้พูดจริงนะลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คือรับรถจากเรามาแล้วโดยที่ไม่เคยมาถึงโชว์รูมเราเลยด้วยซ้ำนะก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆยุค 5G ซื้อรถที่ไหนก็ได้ค่ะ อะไรอย่างนี้เนาะนอกจากนี้ค่ะแต่ถ้าคุณเป็นลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ คุณมาเข้าศูนย์กับเรา Nissan Intelligent Choice เนี่ยเป็นหนึ่งในเครือของ Nissan Emperor ในเครือ Emperor Group นะคะ ก็คือเรามีศูนย์บริการมาตรฐานขายนิสสันป้ายแดงเนาะคือคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณนำรถเข้ามาเข้าศูนย์บริการกับเรานะคะ คุณก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 15%เพราะว่าคุณจะมีบัตร Emperor Privilege Club Card ก็เป็นบริการดีๆ ให้กับลูกค้าที่ซื้อรถกับเราแล้วก็มาเข้าศูนย์กับเรา แต่ถ้าคุณไปเข้าศูนย์อื่นอาจจะไม่ได้รับส่วนลดเท่านี้นะคะ อันนี้ก็สำหรับลูกค้าที่มาเข้าศูนย์เราเนาะแต่ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจไม่ต้องมาถึงที่นี่ก็ได้เข้าศูนย์อื่นได้ทั่วประเทศนะคะ แต่ถ้ามาที่ Emperor เนี่ยก็จะส่วนลดเยอะนิดนึง 15%นะแต่เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องแบบโอ้ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นนะเพราะว่าเช็คระยะเขาไม่ได้เช็คกันทุกวันนะเขาเป็น 6 เดือนครั้งอะไรอย่างงี้ว่ากันไป นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของขัดเคลือบแก้วนะคะรถที่ส่งมอบเนี่ยตอนนี้อาจจะมีฝุ่นจับตอนที่เรารีวิวเนี่ยคือยังมีฝุ่นจับอยู่นะคะ ถึงเวลาส่งมอบเนี่ยก็จะทำการขัดเคลือบแก้วให้นะคะ ก่อนส่งมอบรถจะเงาวับจับตาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มั่นใจได้นะคะ เพราะว่าเรามีการรับประกันมีเอกสารยืนยันให้มั่นใจอย่างแน่นอนค่ะถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถชมรถตัวจริงได้ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 024134446 หรือแอดไลน์แอดของเราเข้ามาค่ะ และถ้าใครนะคะที่ไม่อยากพลาดรถสวยๆ ดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราอัปเดตรถสวยๆ ดีๆนะคะ เพราะว่ามีหลายคันมากแบบว่าไปแล้วหล่อไม่ทันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ต๊อกแต๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย